ขอเจริญพรอาตมาภาพ พระครูปลัดนฤเดชทิตาลโพ เป็นเจ้าวาดวัดป่าหนองพิง ตำบลหนองกระทุ่มอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรี อาตมามีความศรัทธา ในองค์สมเด็จสมเด็จพระจันโต มาตั้งแต่เด็กๆแต่อายุสิบขวบสิบเอ็ดขวบสามารถสวดท่องจำคาถาชินบัญชรตั้งแต่เด็กๆเรามาใช้ในชีวิตประจำวัน เพราะส่วนหนึ่งก็อาตมาเป็นคนกลัวก็เลย หัดท่องมาตั้งแต่เด็กๆก็ใช้มา ใช้มาแล้วขอแล้วก็ที่วัดที่วัดนำทำวัดสวดมนต์พาพระทุกรูปจะต้องสวดคาถาชินบัญชรได้ทุกรูป แล้วก็มีงานพุทธาภิเษกต่างๆก็จะเน้นให้พระ สวดธรรมจักรกับคาถาชินบัญชร เป็นซะส่วนใหญ่ทุกครั้งไป ก็อาตมาภาพเนี่ยมาในครั้งนี้ก็ได้รู้จัก รายการทีวีของฟ้าให้ทีวีมานานพอสมควรเพราะติดต่อติดตามมา แล้วก็ได้ดูผลงานของโยมผอ.ฟ้า ที่ได้เป็นสะพานบุญสร้างวัด ต่างๆทั่วประเทศมาพอสมควร อาตมาเนี่ยมาในครั้งนี้ก็มาในด้วยความศรัทธา ของสมเด็จพระจันโตเพื่อแล้วก็อธิษฐานไว้ขอนำ พระที่ผอ.ฟ้าบริจาคให้ไปสร้างวัดให้เจริญงอกงามในพระพุทธศาสนาเป็นที่พักพิงด้านจิตใจของญาติโยมที่เข้ามาเพราะว่าวัดป่าหนองพิงเป็นวัด สุดชายแดนเป็นวัดสุดเขตของอำเภอเดิมบางนางบวชติดกับอำเภอด่านช้าง ที่อยู่ในกลางไร่อ้อยที่เพิ่งสร้างมาได้สิบสามปีตอนที่อาตมาอยู่ที่อาตมามาอยู่ที่วัดป่าหนองพิงได้สิบสามปี สร้างจากที่พักสงฆ์ตอนนี้กำลังยกสถานะเป็นวัดขอในชื่อนามของวัดป่าหนองพิง ตำบลหนองกระทุ่มก็คือ แจ้งความประสงค์ญาติโยมท่านใดที่มีความประสงค์จะร่วมสร้างบุญสร้างกุศลในครั้งนี้เพราะที่วัดจะมีโครงการโครงการตอนนี้ก็คือมีโครงการอบรมนักเรียนชั้นประถมและมัธยม ประจำนวนสองร้อย สองร้อยคนทุกวันศุกร์ ตลอดวันทั้งมีอาหาร มีจัดนำพาบุคลากรคณาจารย์ทั้งหลายนำพาปฏิบัติทั้งวันทุกวันศุกร์ แล้วเป็นศาลาใช้ศาลาที่วัดแต่ตอนนี้ที่ศาลาที่วัด ก็เหลือการตีฝ้าที่ยังไม่ ครบสมบูรณ์ที่ยังต้องรอการ ก่อสร้างให้แล้วเสร็จและอีกเรื่องหนึ่งก็คือเมรุที่มีปัจจุบันเป็นเมรุเก่าแก่ ปล่องเมรุได้แต่ก็ซ่อมแซมตามใช้ประโยชน์ไปก่อนเพราะว่ายังไม่มีปัจจัยในการก่อสร้าง ก็เลยมาในครั้งนี้ก็จะนำสมเด็จหลวงปู่โต ไปให้แก่ผู้มีศรัทธา ญาติโยมทั้งหลายที่มาร่วมบุญร่วมกุศลในครั้งนี้ก็จะ แจ้งความประสงค์มาร่วมบุญและรับพระสมเด็จหลวงปู่โตไปได้ก็ หรือแจ้งร่วมความประสงค์ ผ่านบัญชีอาตมาภาพธนาคาร กสิกรไทย สาขา เดิมบางนางบวชชื่อบัญชีพระครูปลัดนฤเดช หมายเลขบัญชี ศูนย์ หก แปด สาม แปด แปด เจ็ด สอง สอง หก เบอร์โทรอาตมาก็คือ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง ห้า เก้า เก้า แปด เจ็ด เก้า ก็สุดท้ายนี้ ขอพระอานิสงส์ จงสะท้อน ย้อนรอยถอยกลับ หาคุณโยมผอ.ฟ้า และทีมงานทุกคนทุกท่าน ที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันสร้างกุศลผลบุญ ส่งต่อ ให้แก่วัดต่างๆทั่วประเทศ และก็ขออนุโมทนาบุญเป็นอย่างยิ่งกับญาติโยมที่ได้มาร่วมด้วยช่วยกันสร้าง ถาวรวัตถุของวัดต่างๆทั่วประเทศขอให้มีความสุขความเจริญขอพระรานิสงส์บุญบารมีของสมเด็จพุทธาจารย์โตบุญบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงมา ส่งผลดลบันดาลให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านจงมีความสุขความเจริญประสงค์สิ่งใดสิ่งที่ชอบประกอบด้วยธรรมแล้วขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จพลันสำเร็จดังปาฏิหาริย์ทุกคนทุกท่านเทอญ